สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาต่อประปานะครับ เข้าสวนนะครับ เพื่อปลูกหญ้านะครับ ไว้ให้วัวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคร่าวๆกันนะครับว่า ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะพาชม สวนหญ้าด้วยนะครับ หลังบ้านไอ้ข้างบ้านนี้นะครับนะ <coughs> นะครับก็มานะครับดูอุปกรณ์นะครับกันนะครับ นี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์นะครับจะใช้แค่ มาสี่หัวนะครับนะ ก็ เป็นสปริงเกอร์รุ่นที่มีสปริงนั่นแหละนะครับสมสมชื่อจริงๆสปริงเกอร์ก็จะมีสปริงตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ พี วี ซี สี่หุ่นนะครับก็ไม่ได้เอา มากมายอะไรนะครับก็ มีวาล์วปิดเปิดน้ำนะครับมีวาล์วปิดเปิดน้ำด้วย แล้วก็มีนะครับกาวนะครับนี่ครับ แน่นอนนะครับต้องใช้กาวนะครับ พี วี ซี ทั้งหมดก็อยู่ประมาณสัก แปดเส้นนะครับอุปกรณ์เรายังไม่ครบนะครับเดี๋ยวเราไปซื้ออยู่ จริงๆ พ่อตาบอกว่ามันซื้อมามัน ซื้อมาเยอะเกินไปประตูน้ำวาล์วน้ำเนี่ยจริงๆผมว่าต้องใส่ทีละตัวอย่างนี้เลย นะครับ อย่างนี้เลย นะครับเราจะได้ ปิดเปิดได้ว่าวาล์วนี้ สปริงเกอร์นี้ถ้ามันเราจะเดินทางเดียวนะครับนะทางเดียวไปอย่างนี้เลย ที่กันน้ำไปทางเดียวนะครับ ถ้าสี่หัวเนี่ยนะครับหัวก็ถ้าเปิดทั้งหมดน้ำมันก็จะ อาจจะไม่แรงดังนั้นแล้ว มันก็ต้องช่วยปิดเอานะครับผมว่า นะผมความคิดผมนะแต่ตอนนี้ แกบอกว่าแกจะใช้ อันเดียวอันนี้ก็แล้วแต่แต่ซื้อมาแล้วก็มันก็ไม่เสียนะเก็บไว้ก่อน นะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวพาเดินไปหลังบ้านนะครับ <coughs> อันนี้เราใช้ปั๊มน้ำของฮิตาชินะครับฮิตาชิที่เป็นกลมๆนะนะครับ ปั๊มน้ำฮิตาชิอันนี้ก็จะต่อออกไปนะครับ ทั้งหมด พี วี ซี อยู่สี่เส้นถึงตรงนั้น <coughs> ถึงตรงสวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยนะครับ ก็จะต่อออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นที่เส้นที่สองครับ นะก็จะต่อเข้าไป เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่เส้นที่ห้านะครับ <coughs> แล้วก็ทำเป็นเสาขึ้นเสาขึ้นนะครับแล้ว เราก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอันนี้ตาข่ายก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เมื่อวานไม่ได้ทำไม่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ก็ ล้อมตาข่ายก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะมี กล้วยมีอะไรก็จะปลูกไปหลายๆอย่างนะครับ ก็จะปลูกผักตรงนั้นด้วยนะครับตรงตรงนั้นด้วยก็เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วก็ติดตามนะครับโอเค
จะเฝ้าท่า เอาลง เอาง้ออีกตัวหนึ่ง มาท่าเอาบนนี่ก็ได้ ไม่ได้ฝังดิ นี่ท่า ไปแห้งไปเงินแห้ง
<coughs> นี่ก็ต่อมาละสอง สองสปริงเกอร์นะครับ แต่พันเพิ่นบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่ประตูปิดเปิดเดี๋ยวจะรอเบิ่งว่า มันจะส่งกำลังส่งจะได้บ่นะครับ กำลังส่งจะได้หรือไม่ <coughs> เรียบร้อยครับ
ไปปรับตัวหุ่น หุ่นว่าเลยเปิด
อันนี้ มือกาว <laughs> ตอนแรกใช้ถุงพลาสติกนะครับ แต่ไม่ทันใจครับเลยตัดสินใจเลย โชว์ ไปเรียบร้อยแล้วครับไปดูผลงานกันครับ
จะไปปาดทิ้งไว้ตัวนี้
นี่ครับ ตัวซอสปริงเกอร์นะครับ ตัวที่สามไม่หมุนว่ะ น้ำโมแห้งยังวะ
ฮะ
ตัวที่สามโมไปเหรอเห็นไหมต้องเฮ็ด เอาละผลงาน
มันแห้งตัว ฮะ มันคือว่าไหลตัวนั้นมันคือว่าไหลมันไหลไปไกลเลย
หมุน มันก็หมุนอยู่ตัวนั้นก็หมุนไปเรื่อยๆของมันอยู่นี่นี่
ฮะ
ตัวไหนนี่เดี๋ยวมันก็หมุนหมุนมันก็ค่อยๆหมุนตัว
กายบ่ บ่มันกายบ่
ตัวนั้นมันแห้งหมดแล้วตัวกลางนั่น
จังบ้าน
ปรับลงมาอีกให้มันคอยลง
เขาจังไหนหมุนจังไหน
เปียกพอดี
ฮะ
ปิดวาล์วน้ำกันแล้ว
ตัวนั้นบ่ไหลได้เห็นบ่
หมุน หมุนออกครับหมุนออก ไข่เกี้ยวออก เปียกเมดครับ ตัวนี้ได้แล้วครับนี่ อ่าตัวนั้นไปแล้วนะโอเคพอครบ
จังซี่สิ
โอ้แต่มันยิ่งใกล้แห้งตัวกลางนะ ยิ่งกันหอดพูนหัวพูนแม่พูนเลยหัวไปอีกพูน
โอ้แม่นอีหลีเลย
เลยหัวแล้วตอนนั้นตัวกลางนะ
เอาพี่ เอาจังซี่
โมแม่นออกมาสูงเกินไปบ่
แม่น มันสูง
<laughs> มันสูงพอดวันนี้
เอาจังซี่ เออเขากับว่าจังสั่นล่ะ
เปิดได้สมันแห้ง โอเคครับผ่านอยู่ครับแต่ว่า
ไว้
ระบบไอ้ ระ ระบบไอ้ความยาวไกลโผด
เดี๋ยวมาลองนี่บ่
สรุปนะครับต้องเพิ่มวาล์วปิดเปิดนะครับ สรุปไซส์สปริงเกอร์สี่เอ้ซื้อมาสี่ใช้สามตัวนะครับ ตัวแรกไม่ไม่ใช้วาล์วปิดเปิดนะครับตัวที่สองใช้วาล์วปิดเปิดสีแดงเห็นไหมครับ ตัวที่สามก็ใช้ ทีนี้ปล่อยน้ำมาตึ๊บ ปิดตัวที่สองปิดตัวที่สามหมดก่อนให้ตัวแรกทำงานก่อนนะครับพอตัวแรกทำงานแล้วเราไปเปิดตัวสามพอเปิดตัวสามแล้วตัวสามหมุนแล้วก็ค่อยเปิดตัวที่สองตรงกลางนะครับนะวันนี้ก็เลยแก้ปัญหาแล้วก็นำมา ให้ท่านได้ดูแต่ถ้าใครมีความรู้มากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนแรกก็จะปล่อยน้ำมาสองทางเลย ให้มาชนกันมันก็จะแรงขึ้นไม่ต้องไม่ต้องทำสูตรนี้แต่ทีนี้มันก็เปลืองนะครับก็เลยเอาแบบนี้แหละนะครับเพราะว่าได้ซื้อของมาแล้วนะครับ
มันฆ่าผมควาย
เอาละครับเสร็จพอดีนะครับสำหรับสวน หญ้านะครับของ พ่อตาสิทธิ์นะครับก็ จะเป็นลักษณะของปลูกหญ้าแล้วก็ปลูกผักพืชสวนครัวนะครับโดยใช้สปริงเกอร์เป็นตัวรดนะครับน้ำนะครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยเด้อนะครับโอ้มาแล้วมาแล้ว บ๊ายบาย